มาที่มามามาโคตรเบิ่งโคตรเบิ่งนี่ พอไอ้นมก็จะนำเลยเนาะมาฮอด
อืม
อุ้ยมาเลยกินตำบักหุ่งบาดนี่มาตกปลาดิ ทั้งนี้แหมขวดมาทั้งนี้ เออมันบ่เห็นเออ
เออ
เออพูด เออตำบักหุ่งเพื่อ อ่า เด้อกินข้าวบาดนี่แมว เอาเอาฟู ยกโทษให้เรามากินข้าวซะ ยกโทษให้เรามากินข้าวซะ มามากินข้าวนี่ยกโทษให้แล้ว อันนี้
แล้วก็นอน
โอ้ย เบิ่งหน้า กินข้าวกินข้าวบัดนี้ เฮ้ย
กินข้าวแล้วก็นอน
เอามากินข้าวมื้ออุ้ยนี่ทอดเกล็ดปลายี่สก โอ้ยเงียนบักเขียตำบักหุ่ง ไข่ไข่พวกนี้นุ่ม โอ้ยสุดนะครับมากินข้าว ข้างบ่อปลามื้อนี้ นุ่มบางวัวครับนี่ สิเล็กโตว่ามื้อนี้เป้าหมายตัวเดียวพอ บ่หลายบ่หลายเบิ่งแต่เอาฟูเลยมันกินอะติ
โอ้ย
ฮะ
เจ็บใจเฉยแล้วโอ้แน่นอนเลย
ไปเช็คสายอยู่ เฮ้ย
ไข่แดงนี่มันเผือบเลย
อืมแต่ปลาจะกินบ่กินแล้วเหมือนคนกิน
อ่ะดาวกินกับยาคนกินหรอก รถก็ไปคำใหญ่
อืม
พูด เดี๋ยวเมียเจ้าสิว่าบ่ได้ให้กินข้าวกินน้ำเด้อพูด
อืม อืมอืม
ฮารุฮัลลา
อืมนี่ก็ป่น บักเขือ ข้าวเป็นกอง จำก่อนเขาบอกให้จับ
จำยังไง ก็บ่ส่วนแม่สวดเอาแม่
หืม โอ้ยจำคำหน่อยๆยัง
คือว่าปั่นไปเปีย ความบับตำรวจ
อืม
ใบเอารถ
ตัว
อืม
นี่บ่ได้บ่มีคลิปตกปลาไม่ได้คลิปกินข้าว
มันมากินข้าวปลา
เดี๋ยว
กินปิกนิกเนาะ
คลิปปิกนิกด้วยครับนี่
กินของมันกินไก่แท้บ่กินเฮียน
โอ้ยมันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บ
บ่กินคือข้างบ่อปลาได้กินข้าว ไม่ได้กินข้าวผู้ใดอยู่ทางใด
อืม
มื้อนี้มา แต่นักหลามากินข้าวไก่
มากินข้าวมากินข้าวอืม
บางปะกง อืม
จำมันก็เผ็ด
เดี๋ยวเข้าเอา
อืม
เบ็ดก็นอนท้ายพุ่นเด้อ
นอนถ่ายคนที่ปลูกเปียนอนในบัด
อืม
น่ะนมบ่าวมันถ่ายอยู่หั่นล่ะเบ็ด
น้ำก็ลงหลายครับดิความ
แล้วมันกินมันยากมันปลุกไปหรอ คุณ
น้ำซุปบะเขือ ปึก
อืม
อย่าจำอย่าจำเขาว่าอย่าจำ
อืมคำทางรถเด้
มันสิบ่เบิด
อืม ว่า อย่าจำอย่าจำเขาว่า
ก็บอกจะคุยให้ไปเอา
เจ้าคำนี่กินขี้แสบๆเนี่ยปลาไว้กินเขาไปก่อน
โอ้ย
ปลาบ่กินคนกินแล้ว
อืม
เออปลากินคนกินตัว ปลากินขยะคนกินก่อน
นี่แม่ผักไหมขนม
อืม
เออพูดอ่ะ
มะกอก
ก็ต่ำๆไหม
โอ้บ่
บักกอกเพิ่นน่ะ
คุณน่ะมึงเนี่ยไม่ใช่แม่บักไง
เสีย
หุ่นหอย
หอยจิน่ะ
แม่นหุ่น
ยำเข่าตัวบัดนี้
โอ้แซ่บแล้ว
มามากินข้าว
ปวด
ด้วย
กินข้าว
เงื่อนเงื่อนก็มีบ่ไปกินมากินอยู่บ่อปลา
เฮ็ดไป
คักคักคัก
เฮียนเมียกินบ่กิน
อืมปุ่นอันนี้ก็
อืม
แม่นครับเบิ่งนี่โอ้ทอด
ครับผมมาเด้อนะมาเด้อมาเด้อกินข้าวครับ
อืม
ทอดหยังปลายีสก
อืม จากไปทุก
อืม อุ้ยปุ่น ปลาเขาแต่เราเท่ได้บัดนี้ อัดบุเขาเลยว่ะ
อัดให้มันเข้า
ตัวเดียวอาร์ตเรียกมาคือ
เออเดี๋ยวมันขาดไงกว่าจะกินเพิ่งตีลงไม่ใช่เหรอเนี่ย
พอดี พอดีเบรกมัน ไม่ล็อกมันไม่ออกมันไม่ถอย
อ๋อ
โอ้ยี่จบ
แล้วไม่ได้เอาว่าต่ออะไรมาด้วย อันนี้ไอ้หวาย
ไม่ไหวแน่นอนอ่ะ เออบทจะกินเพิ่งตีลงไม่ถึงนาทีเลย ไอไอบทไม่กินก็ครึ่งวัน มาแล้วครับสวาย สบายบ่อหนุ่ม ฮะ
เอ้าตัวน้อยใช่
ตัวเล็กเหรอ
อันสองตัว
ฮะ
น่าจะติดคู่
ติดคู่เหรอโอ้
โอ้
ธรรมดาที่ไงติดคู่แล้วทีเนี้ย ไอ้นมไปตักให้เพื่อนได้เจ้านี่
อีตัวดิ้นไม่น่าจะใช่ปลาสวายน่าจะเป็นปลานิล แต่อีตัวลากเนี่ยเป็นปลาสวาย
ไปเจ้าไปทำงานเออปลาบ่กินกับตักให้เพื่อนได้ตี รวมด้วยช่วยกันเนาะ
จัดไป ตาคำขอ
เออ ตักเป็นบ่ล่ะปลาเอาเกาะหาง
เกาะหาง
เกาะหางไม่ใช่เกาะปาก เอาเบ็ดมันจะกินเนี่ยหางก็กิน
เราจะตักยังไงสองตัวนี่
เกี่ยวหางมันเกี่ยวหางกินตัวเดียวแต่ว่าเกี่ยวหาง ปลาเกี่ยวหางนี่ เออ
มีหน้ามันไปอย่างเดียวเลย
เออเอาหางกินน่ะ เลยไปอย่างเดียวเลย โอ้ย
มัน
เออ
ถึงก็อย่างเดียวเลย
เออเกี่ยวหางเลยอ่ะ เอาหัวตัวตักหัวตัวไปตักยังหาง
หัวแล้วเอาหางมาเนาะ โอ้เอาหัวมาไข่เอาหางมาพอดี
<laughs> เออ
หางเฉยเลย
เออเอาหางกินปลา ธรรมดาที่ไหน
จังหวะจะได้ตัวเนาะ
เออนี่ไงนี่
ยังไงก็ได้
โอ้ เกี่ยวหางเลยว่ะ
เอาหางแข็งด้วย
เออเอาหางแข็งด้วยเหนียวด้วย อย่างเราฟู
โอ้ยใจมันรัก
ใจมันรักดิ โอ้ยเบิงใจมันรักได้นี่
มันสิเดียดซ้ำใดเดี๋ยวนี้
นอนเฝ้าปลาโอ้ยแจ๋วอยู่
พออยากให้มันตะเวนสองหน่วยพุ่นเด้อเดี๋ยวนี้
บัดโท เฮ้ย
ตะเวนคือไม่จักหน่วยเนี่ย
โอ้สวัสดีครับมื้อนี้อีสานนักล่าดอนมดแดงเข้ามาปิกนิกเลยนี่ บ่อนมบางวัวเนี่ยมาหากินข้าวนอกบ้านเอ้ย
อืม
เวลาคุณ สี่คนเอาฝูก็มาเลยครับนี่ บ่อนมบางวัวพุ่นละ
เขานอกบ้านมือนี่
ทันละเก้าสิบบาทปลาออกได้หมดเฮ้ยพูด เป็นไงครับนี่
เอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม
เออเอาให้คุ้มเลยนี่ป๊อปป๊อ
เอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม
โอ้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 
ปป๊อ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 ป
แกนอนเหรอ โอ้ตาคายนอนพูด
ลงทุนโพด
คือมือหัวสัก
เอ้ยไม่กินข้าวดอกบาทซื้อๆได้นี่
หัวกันอีกสาคุ้มหัวสัก
ปลาก็บ่มานปานใดดอก
เดี๋ยวมันต้องมีไฟล้างตา
นั่นน่ะ มื้อนี้บ่ได้ไม้ดีครับพูดไปนั่งอยู่พูด
ลิ้นประกันปันไดมือนี่
เออปลาบ่บ่อยู่หลุมครับปลาอยู่หลุมนี่สองหลุมนี่
หัวจ้างหมดแรงมันอิ่มเงียมันเศร้ากินซ้ำ
เออโอ้ยเนาะ แต่ก็พอได้ปิ้งอยู่มื้อนี้ ฝีมือเอาผู้เพิ่นเลยทายบ่ทัน
ขุนนอนแล้วขุนนอนแล้วแก้แล้วแล้วขุนนอนแล้ว
หาเบิ่งครับหาเบิ่ง เบิ่งว่าเอาฟูได้หลายปานใดนี่
โอ้
โอ้มื้อนี้ ใส่ใส่ใส่ปลาสวาย
เล่น
อุ้ยปลาสวายมานะเอาฟูมื้อนี้
เล่นบ่การปันใดมือนี่
โอ้ยพอได้ปิ้งอยู่ดอกแจ๋ว
โอ้ ยพอได้ปิ้งพอได้ปิ้ง
เออแจ๋วแจ๋ว
นะ เดี๋ยวมามาปิกนิกมื้อนี้มาปิกนิก